เข้ามาค่ะ กัญพัก2ห้องนะคะ เป็น connecting room นะคะ เข้ามานะคะก็ขวามือเนี่ยจะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็กว้างขวางมากนะคะ เป็นโซนมีอ่างอาบน้ำให้นะคะ ชอบห้องน้ำที่นี่ด้วยความที่เป็นโรงแรมที่สร้างมานาน ห้องน้ำนี่คือกว้างมากนะคะ ค่ะ นะคะ โอเคเลยนะคะ ของใช้ให้นะคะ กระจกแต่งหน้ามีนะคะ ชุดคลุมอาบน้ำมีนะคะ มานะคะก็เป็นโซนของที่นอนค่ะ นะคะ ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่เลยนะคะ วอลเปเปอร์ใหม่ค่ะ นี่มาพักกันได้นะทุกคน เพราะว่าอาหารเช้าที่นี่ก็ดีมาก แล้วแถมใจกลางเมืองด้วยนะคะ เขาก็จะมีแบบห้องแบบเป็นเหมือน walk-in closet ให้เรานิดนึง แขวนเสื้อผ้านะคะ เก็บกระเป๋านะคะ กระจกบานใหญ่ให้ค่ะ โต๊ะแต่งหน้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องก็ประมาณนี้เลยนะคะ โซฟานั่งพักนะคะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ พื้นนะคะ เป็นไม่ใช่พื้นพรมและ อันนี้ห้องนี้จะเป็นแบบพื้น พี่กัลเรียกไม่ถูกพื้นยางเหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ชมวิวค่ะ ของพี่กัลห้องสกายโซนนะคะ ก็เห็นวิวไกลๆนะคะ ค่ะ ก็โอเคค่ะ นะคะ กาแฟนะคะ มีตู้เซฟนะคะ น้ำเปล่า2ขวดนะคะ นี่ของพี่กัลนะคะ จองมาเป็น2ห้องติดกันนะคะ connect ได้ก็เป็นห้อง5601 กับ 5602 นะคะ ก็จะมีประตู connect กันนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค สำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวแบบพี่กัลนะคะ ห้องเดียวไม่พอ